สวัสดีค่ะ รหัสนักศึกษา 66715287 ชื่อนางสาว Ailada wangta กรณีเกิดไฟไหม้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือ SCB นะคะ การดำเนินการตามแผนการจัดการความต่อเนื่องทางธุรกิจ หรือเรียกว่า BMC จะถูกแบ่งออกเป็นแผนต่างๆที่เหมาะสม เพื่อรองรับสถานการณ์การเกิดไฟไหม้ โดยมีการเลือกใช้แผนที่สามารถอธิบายได้ดังนี้ค่ะ 1. แผนระยะสั้น การทำแผนอพยพฉุกเฉิน การอพยพพนักงานและลูกค้าออกจากอาคารที่เกิดเหตุทันที โดยมีการระบุเส้นทางการอพยพและจุดรวมพลที่ปลอดภัย การติดต่อหน่วยงานดับเพลิง เพื่อแจ้งเตือนและขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานดับเพลิง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างรวดเร็ว การสื่อสารภายในองค์กร เพื่อแจ้งพนักงานเกี่ยวกับสถานการณ์ และแนวทางการปฏิบัติในขณะที่เกิดเหตุ 2. แผนระยะกลาง คือการย้ายการดำเนินงาน หากอาคารหลักได้รับความเสียหาย จะมีการย้ายการดำเนินงานไปยังสำนักงานสำรองหรือสถานที่ที่มีความปลอดภัย ทำการระบบฟื้นฟูไอที การเปิดใช้ระบบสำรองและการเข้าถึงข้อมูลที่มีการสำรองไว้ เพื่อให้การบริการลูกค้าดำเนินต่อไปได้อย่างรวดเร็วและราบรื่น การสื่อสารกับลูกค้า แจ้งข้อมูลให้ลูกค้าทราบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่ให้บริการและสถานะการดำเนินงาน แผนระยะยาว มีการฟื้นฟูอาคาร เริ่มกระบวนการซ่อมแซมหรือก่อสร้างใหม่ หากอาคารหลักได้รับความเสียหายมาก การกลับสู่สถานการณ์ปกติ เมื่อสถานที่ทำงานหลักพร้อมใช้งาน จะย้ายการดำเนินงานกลับมา และทำการตรวจสอบความพร้อมของระบบ การปรับปรุงแผน BMC ทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพื่อปรับปรุงและพัฒนาแผนการ BMC ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. แผนฉุกเฉิน ให้แผนการดำเนินงานต่อเนื่อง BPC เพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินงานของธนาคารยังสามารถทำงานได้แม้ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด มีการใช้ระบบสำรองข้อมูลและการทำงานจากที่อื่น เพื่อให้มั่นใจว่าการให้บริการของลูกค้าจะไม่หยุดชะงัก สรุปก็คือในกรณีเกิดไฟไหม้ธนาคารไทยพาณิชย์จะเลือกใช้แผนการดำเนินงานต่อเนื่อง BCP และการฟื้นฟู เป็นหลักในการรองรับสถานการณ์การเกิดไฟไหม้ โดยมีการใช้แผนระยะสั้นในการตอบสนองทันทีต่อเหตุการณ์ และตามด้วยแผนระยะกลางและระยะยาวในการฟื้นฟูกลับสู่สถานการณ์ปกติให้เร็วที่สุด เพื่อให้การบริการของธนาคารไม่หยุดชะงัก และมีความปลอดภัยต่อพนักงานและลูกค้า ขอบคุณค่ะ